สาดกันมันเย็นวาง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มีโลโลมอทอสออฟ เลนระวังไว้ด้วยนะครับเขามี เอ็กคิว
The flowers from this seed grow separately, but they share the
เคครับ
กลาง
same root.
แล้วอะไรคือเลนกลางสามคน
ไม่ไม่จะมาเล่นแลนอะ
แบบ กูแม่นนะเนี่ย
มันยืนเฉยๆไง <laughs> มันยืนเฉยๆเมื่อกี้เนี้ย
One day we will descend from the tower and see things we have never seen before.
ผมนี่เหวี่ยง เป็นผมนี่แบบเฉียดเฉียด แอด นี่สิ ตีมือแตกให้ แบบมาแย่งปูออฟเล่น
ไบโอเสียฟิก
ๆแบบ ตี ใครก็ชอบ
We are the witnesses of the dawn and the stars. We belong in the sky. Through the mist! I am certain that we will cross the ocean of clouds and meet one day.
ฝั่งจบบนหรือว่าจบล่างครับ อืมเกลียดแรดอ่ะ
Try running away! I dare you!
ตายตาย
Blood.
ชอบชอบชอบเริ่มเฟิร์สบัตตลอด
Through the mist!
You have defeated an enemy.
โอ้ ย โอ้สลิม
จิตวิทยาเฮ้ย ยิงแบบยิงแบบไม่เห็น minimap เลยเนี่ยเมื่อกี้ กะเอาว่ามันต้องไปตรงนั้นโดนเฉย
We have been wary of each other,
ระวังพุ่มไม้
but this
อ๋ออย่าลืม
ด้วย
รับกลางเต็มจำนวนนะครับไม่ไม่ไม่ใครใครใครมีส่วนต่างผม
barrier should be shattered.
เอาคีปเขาคืนนะ
The flowers from this seed grow separately, but they share the same.
An enemy has been defeated.
ไหมเข้าไหม อีกสี่คนนะครับได้ป้อมได้
กำลังไป
นะ
Try running away!
ไบโอครึ่งหลอดไบโอครึ่ง
I dare you!
หลอด
ครึ่งหลอดนะผมเปิดเลยบัมบัมบัสซัมซัมซัมบัมบัสซา
An enemy has been defeated.
ไฟหนึ่งดอก
ไวอันติไม่โดน
แอด
You have defeated an enemy.
แอดเอา จริง
An ally has been defeated.
เอาจริง เฮ้ยหอกสลิมมาจากไหน
An
skill ultimate
อะ
ally has been defeated.
ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อมแล้ว
ยีน่ายีน่ายืนอยู่ตรงนั้น รอสลิม แก้แค้นให้ด้วยชินโซคนสกิล
แล้วเดินอ้อมไปบัฟฟ้าแล้วโอเคไปเจอยีน่าเรา
Will our souls find
An enemy
ลีน่าสวย
their
has been
ครับ
home above these
defeated.
ป้อมเลน
clouds?
เมื่อกี้เมื่อกี้แบบ
Dark ของเราถูกโจมตี
โดนโดนแรดไถเข้าไปโดนหกสลิม อืมทำงานกันเป็นทีมดีๆเวอร์
มอทอสมานะ มอทอส เอ็กซิคิว นะระวัง
ระวังนะครับ
Every tower is rooted in loneliness.
เลือดมอทอสเล่น
ล่างหายหมดอ๋อเหลือเหลือโลมอยู่
ๆมีสอง มีสองมีสอง
We fight against our unspoken fear
สาม คนเลยเหรอ คนเลยเหรอเพนเอาเลยครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
every single day.
เขาแบบเขาดูเล่นดี
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเคผมกำลังไปล่างนะฮีโร่ระหว่างทางนะครับ
สวยครับ
An enemy has been defeated.
น่าจะได้ป้อมน่าจะได้ป้อมเดี๋ยวรีบรีบส่งคลิปเข้าป้อมเลย
จริงๆผมเอาไวโอต่อได้นะเนี่ย
The flowers from this seed grow separately,
An enemy has
ได้
but they share the
been defeated.
เดี๋ยวถอยก่อน
same root.
สวยครับ
ถอยครับ
มีดเขาก็ตายไม่มีใครเติมแน่ไวโออะ
รอ carry เราเสร็จก่อน
เอช พี เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
ย้ำหน้าเราย้ำหน้ามันเฉยๆปล่อยคีเข้าก่อนพี่พี่พี่ถอยพี่ถอยงานหลังป้อมหลังป้อมเขาเลย
ถอย
Your team has destroyed a tower.
Today, we no longer communicate through languages.
อ๋อ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been
โอ้ my
ขอโทษด้วย
defeated. An enemy has been
ของไม่ทัน
ดีมาก
defeated.
เริ่มเริ่มโยนแล้วผมว่าผมเริ่มโยนแล้ว
ลัดมาลัดมา
An ally has been defeated.
สวยแล้ว ไปสลับกันดีกว่ารีบรีบลงล่างได้ไหมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวรีบขึ้นบนให้ไป
ศัตรูเลนมังกรหายไปแล้ว
เพราะบนคีปแค่นั้นน่าจะได้สักครึ่งหลอด
We will cross the ocean of clouds and meet one day.
กลับแบบผมพยายามจะ save save ตัวเองนั้นจะไม่ตายแล้วครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Ready to connect!
skill ultimate ยังไม่พร้อม
We fight against our unspoken fear every single day.
ไม่อยากซูมมันเลยโมทอสเลือดมันเด้ง
ทางไวโอโอเสีย ulti แล้วนะครับแอปเสีย ulti ด้วยเดี๋ยวผมไม่เห็นแรดสิแรดเขาต้องเลย
รวมตัว
ผมไม่มีฟิกอะ
The flowers from this seed grow separately,
ยืนระยะก่อนนะ
but they share the same root.
ไปก่อนนะเทน สลิมมีเลสอะดิ
An ally has been defeated.
I'm above the clouds!
อ่า หมอทอดว่าไป ตรงนั้นใช่ไหมครับ อีน่าเอากลางให้ผมเลยก็ได้ผมอยู่กับ carry ก่อน
เดี๋ยว Slayer มันเลนเรานี่มันอยู่เลนเรา
ได้ dark นะพี่ มีสิทธิ์
Every tower is rooted in loneliness.
มากกว่าหนึ่งคน มีสิทธิ์มากกว่าหนึ่งคน มีสิทธิ์มากกว่าหนึ่ง
An enemy has been defeated.
คน สิทธิ์มากกว่าหนึ่งคนไปเลยเพนไปเลยครับหมอผี
Ultimate.
หัวคมคม ที เดียวจึก
Your team has destroyed a tower.
เองครับ อือหือหือหือ
Onslaught.
ขอโทษด้วย
ตายอีกแล้ว
An ally has been defeated. Ultimate.
แอบสู่แอบแอบ แอบปล่อย damage สุดท้ายไป
Finish kill
ไม่ อยู่แล้วนะเทน
Your team has destroyed a tower.
ผมไม่อยู่แล้วนะผมไม่ไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เลือดผมน้อยมาก อยากไปเติมว่ะ
ป้อมทำไมป้อมบนมันโบอยู่ป้อมทำไมป้อม
We are the witnesses of the dawn and the
บนมันโบอยู่
ผมมันลึกไปเปล่าวะ
stars.
เลนเดียวเนี่ยพี่
เราอะลึกไปเปล่า
ถอย
The sky.
ไม่อยู่ด้วยแล้ววะ ลึกเกิน
ฉันจะไปเลนมังกร
พวกพี่ไม่ไม่พร้อมนะเขามีบ่อยอยู่ใกล้
ฝากดูแลป้อมด้วย
เลือดน้อยไง ถ้าเลือดเยอะๆจะไปอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Shut down.
ๆกลางได้นะพี่เอาไหม
ป้อมล่างอะอ๋อเยน่าเราตุย น่าเราตุย
One day we will descend from the tower,
เราเอากลางก่อน
see
โอ้ยเดี๋ยวเอาไม่ได้อะไบโออยู่
Tower has been destroyed.
ในป้อมเลยพี่
An enemy has been defeated.
เอาไวโอให้แล้วนะครับ คีปอีกเวฟหนึ่งเข้าด้วย
มีสลิมอยู่อะ ได้ไหม
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิ
Your team has destroyed a tower.
ยืนอยู่ใกล้ หน่อยส
super creep ถูกส่ง
ิ
หิวแล้วไงกูหิวแล้ว
ออกไปแล้ว
An ally has been defeated.
จังหวะนี้กูหิว แล้ว
Farewell to my past!
พี่ถอยด่วนพี่ถอยด่วนขอโทษขอโทษขอโทษ
วิ่ง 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 วิ่ง
แล้วสลิมแล้วถ้าผมถ้าผม skill โดน
วิ่งเชื่อวิ่งมา execute เฉย
Today, we no longer communicate through language.
An enemy has been defeated.
ดีนะ flicker ทัน ไปละไม่อยู่ละใครจะบวกก็บวกกลับก่อน
I return to the sky.
โอ้ตอนนี้แบบ
หายใจไม่ทั่วท้อง
หวาดเสียวมาก
หายใจผมหายใจไม่ทั่วท้องเลย
เฮ้ยต้องกลับไปบนน่ะ
I am certain that we will cross the ocean of clouds and meet one day.
กลับไปบนก่อน
แอดเขาก็สกอร์พอๆผมเลยนะเนี่ย
ระวังเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Will our souls find their home above these clouds?
แทงข้างคีป
เราเจาะบนยาวเลยปะล่ะให้มัน
แถวคีปนี่ของโปรด
ให้มันไปเดฟ ให้มันไปเดฟที่บ้าน เจาะบนไปอีกสัก wave หนึ่ง
An enemy has been defeated.
แล้วก็เอา Dark Slayer กัน
An ally has been defeated.
สลิม
ป่าขอโทษช่วยไม่ได้จริงๆนะเป็น carry ด้วยผมตีแบบ แรงเกินนะผมขอโทษ ไม่ได้
ไปเอา Dark กันดีกว่าปะ เอา dark เอา dark
นี่เอามาที่ไว้
Ready to connect.
An enemy has been defeated.
สอง สอง
One day
สกิล
Your team has destroyed a tower.
ถอยนะถอย นะ
พีถอยกันเถอะ
รอรอเพนมา รอเพนมาเอา
we have never seen before.
dark ลัดมาลัดมา
ถอยก่อน
An enemy has been defeated.
ผมผมยังไม่วาร์ปเลยก่อนมีเลือด
ใครบวกมันนะ
An ally has been defeated.
ขอเก็บ
Enemy double kill.
ขอเก็บสแต็กกับชีสนิดนึงจะได้เลือด อ่ะเอาเอาบูเลยป่า
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเสียกลางอะดิไม่มีใคร wave อะรับ wave อะ
Your tower
ฮัลโหล
ทำไมผม ได้อะ
has been destroyed.
รวมตัว
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
เราไม่เคลียร์เลนฮัลโหล
ผมได้บูอะ
Today, we no longer communicate through languages.
ไปไปเรียนบนกันครับ
Dark Slayer หรือเปล่า
ระวังพุ่มไม้ ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer ครับ
ดาร์กอยู่กันกี่คน
Dark Slayer has been defeated.
ผมล้านไม่ได้จริงๆอ่ะ
An ally has been defeated.
เขา แล้วเขาเอาผมสุดด้วยไงแล้วเขาจะเอาผมสุดด้วยไงเขาจะเอาผมสุดด้วยไงพี่พี่พี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เขาเขาอยู่กันเยอะมาก
Try running away! I dare you!
แล้วทำเลนล่างอยู่เยน่าเราไปไหน โอเคใครใครไปรับล่างคนหนึ่งนะใครเกิดอะเพนใช่ไหม
Every tower loneliness.
Ultimate.
แปลกๆที่เรา
โอ้
เคลียร์ creep
เหมือน
อืมมีสิทธิ์เสีย
เลนกลาง
เกมได้เปรียบนะแต่เหมือนเป็น
ด้านกลางนะเนี่ย
เกมเสียเปรียบ
Your tower has been destroyed.
โอ้โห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 มอ
We fight against our unspoken
ทอนแบกนะตอนแบกนะ
ถ้าเป็นแบบนี้อาจจะแพ้
An enemy has been defeated.
ได้นะถ้าปล่อยเลน เราน่าจะต้องรีบจบป้อมเขา
นะครับโอเค
มีโอกาสเอา Dark Slayer หรือเอามังกรได้ก็เอา
ขอโทษครับพี่
Dark Slayer ยังไม่เกิด
จ้าอีกสองนาทีครับเอามังกรก่อนเลย
ระวังพุ่มไม้
ก็ได้
One day we will descend from the tower, see things that we have never seen before.
บัฟมันอยู่แค่นาที ครึ่ง กว่าๆเอง
งั้นเอามังกรแล้วกันมา
โจมตีรวมตัว Abyssal Dragon
มันก่อนแล้วอีกประมาณนาทีครึ่งค่อยเอาดาร์กก็ได้
An ally has been defeated.
นี่น่าไปแล้ว
We are the witnesses of the dawn and the stars. We belong.
เกลียดหอกสลิมอ่ะมันสตันนานจังเลยอ่ะ
ดัดอยู่บนทำป้อมบนอยู่
ผมด้านล่างเลยนะพี่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ได้ครับส่งส่งคีปขึ้นไปสักชุด
Will our souls find their way above
หนึ่งอะมันหายแล้วอะ
Tower has been destroyed.
these clouds?
ไม่รู้ว่ามันไปไหนโผล่ล่างอะมอทอ
อ่าเลนล่างมีมอทอนนะครับ
ไม่กล้าส่งบนต่อวะ
ระวังพุ่มไม้
มอทอนทางวีโร่เลยครับ
ล่างมันไม่โผล่ไง
มอทอนทางวีโร่เลยครับ
ระวังด้วยล่างล่างถอยเลยล่างถอยแล้วครับไปหมดวะเราส่งกลางเลยแล้วกัน
สี่
Down.
แรดแรดแรด
บนทำบนได้ทำบนได้
แรดเสียอันนี้แล้วครับฟิกเกอร์ เสียฟิกเกอร์ฟิกไถผม
โลมกำลังมาเดินมาทางนี้แหละไปใส่เลย
We fight against our unspoken fear
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
every single day.
An ally has been defeated.
สวยนะ
ถอย
เพื่อนมันเด้งว่ะมอทอสอะ
อยากให้เขายืนใกล้ๆกันอะ
ป้อมในของเรา
จะได้แบบระเบิดทีเดียวบูม
ถูกโจมตี
น่าทำดีครับยีน่าตัด
มันไปปิดเยน่าละ
We are the
ไม่มีใครไปทำบนสักเวฟ
เขาจะขึ้นไปปิดแล้ว
หนึ่งอ่ะส่งส่งคีบบนขึ้นไปอีกอ่ะ
dawn and the stars. We belong in the sky.
เขาไปปิดเยน่าละ ปีชีพ
น่าจะรอเอา dark กันนะครับ
An ally has been defeated.
ผมไปทำ
We have been wary of each other,
ไปทำบนให้เวฟหนึ่ง ครับ
but this barrier should be shattered.
ป่าก็ได้
An enemy has been defeated.
ไวโอมาครับ
และน่าจะอยู่ฝั่งซ้ายนี่แหละเขาเดินสี่ เขาเดินขึ้นบนถอยไอ้เดินลงล่างถอยถอยถอยล่างถอย โอเคมวยอยู่นี่มวยอยู่นี่
Will our
ครับเมื่อกี้
เคนเคนปิดมวยได้นะ
souls find their home above these clouds?
สวยมวยตาย
Bloodbath!
May we be friends next time.
เราไปเติมเมดก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเล่นป้อมกลาง
โอ้โหโอ้โห
Enemy ultimate!
อ่าเอาจริงๆเอา
An ally has been defeated.
บนกับกลางเลยก็ได้นะครับ
ไม่ได้ละ เสียเราเสียโลม เสียโลมกับเมดอะ ไอ้สองตัวนี้ยืนโคตรดีด้วยไง
Today, we no longer communicate through languages.
ถ้าถ้าเมดเล่นตอนที่เทนอยู่ได้ไหม
เพราะผมต้องออกตัดเลือดหน่อยละ
เมดเล่นกับเทนอะ
Enemy onslaught!
ใช่นะครับเล่นเล่นตอน
เทนจะได้ช่วยขัดให้ได้ไง
จะมีปัญหาอย่างหนึ่งคือ
Try running away! I dare you!
เราเสีย dark ด้วยมัน
อ่าฮะ ฝั่ง อีกฝั่งน่าจะเอากลางได้ก่อนแล้วค่อยไป dark ไม่ carry สองเอา dark ไว้ด้วยนะ
ทำไง ได้
Your team has destroyed a tower.
ปล่อยเลยถ้า เสียก็เสีย
We will descend from the tower and see things that we have never seen before.
เราตาย
ผมไปไม่ทันว่ะ อ่ะตึงเกิน เอาเอาสองตัวแทงให้
An ally has been
ได้ก่อน
หายใจไม่ทันแล้ว
defeated. Dominating.
Shadows shall be cleared now.
หายใจก่อนก็ได้ครับว่าคุณคุณจ๋าก็ยังสมคุณแล้ว
Double kill. An enemy has been defeated.
ตะกี้กั้นหายใจ
สวยอยู่สวยอยู่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยน่าแบบ ไม่มีใครเห็นกูโอมไม่เห็นกูอ้าวมวยมาไงวะเนี่ย
โอ้โห
จี จีแล้วงั้นน่ะจบจบ
มวยมาได้ไง จบจบจบ ไออะไร
Your team destroyed a tower.
อะไรอ่ะ
โอเค
ไม่ได้แขนแค่ส่วน ตัว
I am certain that we will cross the ocean
จี จี
Shut down.
and meet.
ขอกดวาร์ปทีนึงครับ
สวยครับ มีไหมมีใครรอเล่นอยู่ตาถัดไป ขอรายชื่อครับ กดเลขหนึ่งมาก็ได้ ใครเล่นบ้าง เราจะได้สลับตีถูก ใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์
เหมือนไม่มีนะครับ
กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สองทุ่มถึงเที่ยงคืนเจอผมได้ที่ช่องนี้เลย มาเล่นด้วยกันร่วมสนุกกันได้ rank Con rank Overlord นะครับ มาค่ามีน้องเยน่าหนึ่งคน โอเค แล้วสามคนนี้เขาอยู่ตำแหน่งเดียวกันด้วยไง น้องเมลิน น้องเยน่า เอ ไอ อยู่ offlane สลับกันสามคนก็ติดคิวยาวเลยดิ